สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะเป็นซีรีส์ของขันธ์ห้า ตอนที่เจ็ด ผมเองระหว่างที่เขียนเนื้อหาอยู่เนี่ย บังเอิญก็เปิดทีวีก็เห็น เห็นข่าวดัง ว่ามีข่าวดังในทีวี เพราะว่าทุกช่องจะเหมือนคล้ายๆกันเลย ข่าวดังในข่าวนั้นบอกว่าเสี่ยบุกยิงตายคาอ่างอาบน้ำ ผมก็ลองดูว่าเอ๊ะ ไอ้ข่าวดังอย่างนี้เนี่ย ขันธ์ห้ามันทำงานอย่างไร แล้วเราจะประยุกต์ธรรมะเข้าไปใช้ในกรณีจริงๆได้อย่างไร ก็เราลองดูสาเหตุก่อนแล้วกันเนาะ สาเหตุในทีวีในข่าวเนี่ยเขาบอกว่าแฟนสาวนะครับ ก็เริ่มแยกกันไม่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วแฟนสาวก็ไปคบชายหนุ่มคนใหม่ แล้วก็โพสต์เข้าไปใน Facebook ว่าชวนกันไปเที่ยวชวนกันไปที่ต่างๆ อดีตแฟนซึ่งก็คือเสี่ยคนหนึ่ง พอเห็นแฟนสาวโพสต์เข้าไปใน Facebook เห็นก็โกรธสิครับ โกรธก็ขาดสติ ก็คอยส่องละว่าไปที่ไหน แล้วก็เฝ้าติดตาม จนกระทั่งพบว่าอ๋อไปเช็คอินอยู่ที่โรงแรมนึง ก็เลยตามไปเรียกว่าเช็คอินในห้องข้างๆพอได้จังหวะก็บุกเข้าไปยิงเลยล่ะครับ จบ เรียกว่าเสียหายทุกฝ่าย คราวนี้เราลองมาดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นในกรณีนี้ ถ้าเกิดเราจะเอาธรรมะมาวิเคราะห์เนาะ ก็เอาธรรมะมาวิเคราะห์เนี่ยก็คือมันเกิดจากผัสสะถูกไหม คือตาของเขาเนี่ยไปเห็นแฟนเนี่ยโพสต์รูปของหนุ่มคนใหม่ ถูกไหมพอเห็นโพสต์รูปของหนุ่มคนใหม่ แล้วบังเอิญขาดสติ ไม่มีสติ พอไปตาเห็นรูปในโซเชียลมีเดียมันก็นึกคิดรู้สึกถูกไหมผัสสะย่อมนึกย่อมคิดย่อมรู้สึก คราวนี้กลไกของขันธ์ห้ามันทำงานเลยนะ สัญญามันทำงานก่อนเลยจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนเรา ถ้าเป็นแฟนคนอื่นไม่เป็นไรถูกไหมสมมติว่าชายหนุ่มคนหนึ่งจะเอาผู้หญิงคนหนึ่งไปนอนในโรงแรม ไม่ใช่แฟนเราไม่ใช่ลูกไม่ใช่คนรู้จักของเราเราเฉยๆถูกไหมแต่บังเอิญสัญญามันทำงานคนนี้แฟนเรา แล้วเราให้ค่าด้วยว่าแฟนเรา เสร็จแล้วสังขารทำงานละ ปรุงแต่งต่อไปว่าอู้ยังไม่ได้หย่านะ ในข่าวบอกว่ายังไม่ได้หย่ากัน แค่แยกกันนะครับ สังขารปรุงแต่งต่อไปอีกเลยนะครับทำแบบนี้ไม่ได้มันหยามกันชัดๆเลย สังขารปรุงแต่งต่อไปเลยนะครับ คือ ต้องหาทางเอาคืน คราวนี้เวทนามันทำงานบ้างครับ เวทนาก็บอกว่าโกรธไม่พอใจอย่างแรง หยามกัน สังขารปรุงแต่งนะครับ ไปหาปืน วางแผนตามส่องว่า ภรรยาพาหนุ่มไปที่โรงแรมไหน แล้วก็ตามไปเช็คอินใกล้ๆ แล้วพอจังหวะเหมาะ ผู้ชายคนใหม่นอนอยู่ในอ่าง ก็ เข้าไปแล้วก็จ่อยิงตายคาอ่าง ผลลัพธ์คืออะไรครับ ผมใช้คำว่าซวยทุกฝ่ายครับ ผมเชื่อว่าคนที่ยิงแบบขาดสติก็ติดคุกแน่นอนล่ะครับฆ่าคนตาย ของผู้ชายที่มาคบผู้หญิงคนนี้ก็ซวยครับ ไม่รู้ว่าเขามีสามีอยู่แล้ว ก็ถูกยิงตาย ตายฟรี ผู้หญิงก็ซวยนะครับ ผมว่า เจ้าของรีสอร์ทก็ซวยครับ ผมก็จะว่าเป็นรีสอร์ทกำลังจะเปิดใหม่ด้วยซ้ำ แต่บังเอิญเหมือนกับ test run อยู่ พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ผมฟังในข่าวนี่เหมือนกับว่าเขาก็สปอร์ตนะ เหมือนกับว่าถ้าใครไม่สบายใจจะมาพัก เขาคืนเงินให้ เข้าใจว่ามีคนขอเงินคืนเกือบ ห้าแสน บาทนะที่จองมาแล้วโอนมาแล้ว แล้วว่าห้องห้องนั้นพวกอ่างอาบน้ำก็เห็นในข่าวถูกรื้อทิ้งหมดเลยนะครับ ก็เจ๊งละครับ คราวนี้ถ้าเกิดมีสตินะครับ ผลมันจะตรงกันข้ามครับ เราลองมาดูเนาะ สมมติว่าชายหนุ่มคนนี้ปฏิบัติธรรมแล้วมีสติ ตอนเห็นเนี่ย มันก็ต้องโกรธ มันปกติไม่ใช่เห็นแล้วไม่โกรธนะ ปฏิบัติธรรมเห็นก็ยังโกรธนะครับ แต่โกรธแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่า อ้อ ตอนนี้อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะ ต้องอดทนก่อน เพราะว่าใจเนี่ยกำลังผิดปกติ เห็นปั๊บโกรธใจสั่น นะครับ เราต้องยับยั้งชั่งใจ สติต้องแข็งแกร่งมาก ตอนนี้บอกยับยั้งชั่งใจ อย่านะ อย่านะ ทำไปมีข้อเสียนะ นะฮะ ชีวิตเราจะเสีย อนาคตเราจะเสีย พ่อแม่เราจะเสียใจ ต้องชักแม่น้ำทั้งห้า แล้วอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ อดทน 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 เมื่อเวลาผ่านไป ใจเนี่ยมันก็จะเริ่มปกติขึ้น พอใจเริ่มปกติขึ้น หนุ่มคนนี้ก็มาคิด อย่างมีสติ เรียกว่าพิจารณา มาหาทางออกที่ดีที่สุดว่าคืออะไรบ้าง หนึ่งในทางออกเช่นฟ้องหย่าดีไหม ผู้หญิงคนนี้ยังไงก็ไม่ค่อยน่าสนใจแล้วล่ะ โอ้โห ขนาดอย่างนี้นี่ยังทำตัวอย่างนี้ หรือว่าเรียกผู้ชาย ที่มาเป็นชู้กับแฟนเรามาบอกกล่าวได้ไหมว่าคุณทราบไหมว่า เขามีสามีแล้วยังไม่ได้หย่า คุณทำอย่างนี้ไม่ได้นะ มันผิด หรือเอาปืนมาวางขู่ได้ไหม นะครับแล้วก็เอาปืนมาวางขู่หรือเรียกคนมาถือปืนขู่ก็ได้บอกนั่นที่ผมขอเตือนแบบลูกผู้ชายนะ ถ้าคุณทำอีกครั้ง ผมเอาแน่นะ ผมแนะนำว่าอย่าทำดีกว่า มันไม่ดีถ้าใครมาทำกับลูกเมียของคุณคุณก็ไม่ชอบใช่ไหมมันเจรจาต่อรองได้ หรือหาคนใหม่ไปเลย นะครับ แทนที่จะไปเสียเวลากับผู้หญิงคนนี้เราไปหาคนใหม่เลยดีกว่า หรือยอมรับว่ามันเป็นกรรมเก่า คืออดีต เราก็เคยอาจจะทำคนอื่นเขาอย่างนี้ หรือเคยทำเขาเขาเลยต้องมาทำเรายอมรับเป็นกรรมเก่า สังเกตไหมครับ สถานการณ์เดียวกันแต่คนมีธรรมะกับคนไม่มีธรรมะนี่จะทำตัวไม่เหมือนกัน แต่ไม่หมูนะ ถ้าไม่เคยฝึกมาก่อนเลยผมเชื่อว่า จบไม่สวยอะนะฮะเพราะฉะนั้นในตอนนี้ก็คือว่า เมื่อมีผัสสะ ย่อมนึกย่อมคิดย่อมรู้สึก ถ้าขาดสติ นึกคิดรู้สึกเนี่ยมันจะปรุงแต่ง แล้วปรุงแต่งแล้วนี่ถ้าขาดสติเราปือไปทำอะไรเมื่อไหร่ผลจะเป็นลบ แต่ถ้าฝึกตัวเองดีพอถ้ามีสติ เราก็จะต้องอดทนอย่าเพิ่งทำอะไร เพราะว่าใจเรากำลังผิดปกติ ถ้าใจผิดปกติไปทำอะไรถ้าใจผิดปกติมันก็จะสั่งให้กายผิดปกติ สั่งให้วาจาผิดปกติ แต่พอเราอดทนปุ๊บใจ เริ่มปกติ เราก็สามารถที่จะคิด เราต้องเราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเพราะถ้าอยู่เฉยๆปัญหาไม่หายถูกไหม แต่คราวนี้เราคิดบวกกับสติ มันก็จะหาทางออกที่ดี เกมมีแค่นี้แหละก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่คุณขาดสติแล้วคุณทำอะไรอย่างขาดสติ คุณจะต้องมาเสียใจไปจนตาย แต่เมื่อไหร่ก็ตาม ที่ คุณรู้สึกว่าใจคุณไม่ปกติ คุณต้องเรียกสติแล้วอดทนจนกระทั่งใจคุณเริ่มปกติ แล้วค่อยมาคิดทางออก โดยที่มีสติ เป็นพี่เลี้ยง หาทางออกที่ดีที่สุด เนาะลองพิจารณาดูนะครับอันนี้น่าสนใจมาก สาธุครับ